สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน EP ที่ 60 ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด 24 รายการ รายการละ 200 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 099-056-7929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่1นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานจะมีรอยนี่จะมีรูเจาะลงไปตรงนี้ค่ะ รายการที่2นะคะ พระสมเด็จนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสแล้วก็พร้อมกรอบใสเลยนะคะ พร้อมห่วงเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยมากเลยค่ะ รายการที่3นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ แต่ว่าเก่ามากเลยค่ะพี่ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เก่ามากเลยค่ะ หนูไม่ทราบที่ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่4นะคะ พระครูใบดีกาบุญรอดค่ะ วัดโคกปี่ค้อง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มาพร้อมกรอบพลาสติกเลยค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะ รุ่นพิเศษเลยนะคะ รายการที่5นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ แต่ว่าเก่ามากเลยค่ะ ค่อนข้างหนักนะคะ นี่ มาพร้อมกรอบพลาสติกเลยนะคะ มีห่วงด้วยพร้อมห้อยเลย นี่ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เก่ามากเลย แล้วก็สีสวยมากเลย รายการที่6นะคะ พระสมเด็จนะคะ ข้างในสีสวยมาก ด้านหลังนะคะ รายการที่7นะคะ พระครู ธุรศักดิ์นะคะ เกียรติคุณรุ่นพิเศษนะคะ เป็นรูปหัวใจเลย สวยมาก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านข้างรอบๆด้าน รายการที่8นะคะ อันนี้ เขาเรียกบุอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ เจ้าของเก่าเขาพูดมาแต่ว่าหนูลืมไปแล้ว แต่มีคำว่าบุหลันหรือบุอะไรสักอย่าง พี่ๆดูนะคะ หนูจำชื่อไม่ได้ละ ด้านหลังนะคะ เป็นพระบ้านๆเลยนะคะ หนูเข้าตามบ้านเลย รายการที่9นะคะ พระปิดตานะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่แล้วก็มีรอย เหมือนรอยเจาะลงไปตรงนี้ ใต้ฐานนะคะ รายการที่10นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ใต้ฐานนะคะ รายการที่11นะคะ หลวงพ่อเตี้ยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่12นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่13นะคะ พระสมเด็จนะคะ แต่ว่าสีนี้หนูไม่เคยเห็นเลย <coughs> ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ใต้ฐาน สีสวยมากเลยค่ะ เขาเรียกพระสมเด็จหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะคะ เขาจะมีเขียน รอเรือ2ตัวข้างหลัง รายการที่14นะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่เก่ามากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่15นะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าเก่ามากเลยค่ะ สีค่อนข้างสึกเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่16นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ แต่ว่าสวยดีอะ เงาเงาด้วย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเหมือนเป็นตะกรุดน้อยๆตรงนี้ ใต้ฐานนะคะ รายการที่17นะคะ องค์เล็กมาก สีค่อนข้างสึกเลยนะคะ ดูเก่ามากเลยค่ะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่รอบๆด้านค่ะ รายการที่18นะคะ อันนี้เหมือนเป็นเจดีย์หรือเปล่าคะ เป็นสามเหลี่ยมอะ หนูเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ พี่ๆดูนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ ด้านหลังเหมือนเป็นรอยปั๊มตรงนี้เลย เงาเงาสวยเลยค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่19นะคะ พระสมเด็จนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่20นะคะ พระสมเด็จนะคะ สีสวยมากเลย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานค่ะ รายการที่21นะคะ พระสมเด็จนะคะ สีอันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลย แต่ว่าสวยค่ะ ด้านข้างนะคะ อ้อ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ ใต้ฐานนะคะ รายการที่22นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานค่ะ เก่ามาก นี่ตรงนี้แบบเป็นรอยแบบนี้ รายการที่23นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานค่ะ รายการที่24ค่ะ อันนี้ หนูไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นพระอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ทวดหรือว่าพระสังกัจจายแบบตรงนี้ใหญ่ๆอ่ะ พี่ๆดูนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานแบบเก่ามากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะคะ รายการที่24จบไปแล้วนะคะ ใน EP ที่60ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0990567929 ค่ะ ID Line MILKM2560 นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ และพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ